สวัสดีท่านกับดักปลาทำงานหนึ่งตัวนะท่าน เราก็มายามจุดนี้นะฮะ ตัวนี้นี่ทำงานบ่อยๆนะท่านแต่ว่าปลานี่ไม่เคยได้ ฮะรอบนี้จะได้ปลาหรือเปล่ามาลุ้น เฮ้ยเหมือนมีเสียงนะ อู้หมานเฉยเลย โอ้โห นี่ทุกท่าน เบิ้งพี่น้อง ปลากดนะทุกท่าน ฮะหมานเฉย นึกว่าจะไม่หมาน วันนี้นี่ ไม่ได้ปลานะท่านเพิ่งจะได้นี่นะ ปรากฏตัวเท่าแขนนี่ เบลอเลย เอา
เออก่อนค่ะ
หมานเฉยทุกท่าน มาแล้วล่ะกะกะ นึกไปไหนมากะกะ
<laughs> มานี่ค่ะ
มานะ
มานี่ค่ะ
อันเนี้ย ใบป้านได้นกอีก
มานี่ค่ะ ไปเบะนะ ไอ้บุชาบังกันด้วยไอ้ก็
ลอง นุกไปไหนมากะกะ แต่ปรากฏหนึ่งตัวทุกท่านตัวใหญ่อยู่ ปิ้งกินอะไรอยู่ ฮะ ต่อคืนไว้เหมือนเดิมทุกท่าน โอ้วันนี้น้ำขึ้นเลย อ่า ตัวนี้ทำงานบ่อยนะท่าน คนบาเหตุก็หาหน่อไม้นะท่านส่วนผมก็ มายามดักปลาใกล้ๆนี้ ทุกท่านกับดักปลาตัวนี้เนี่ยผมไม่เคยมาดูมันเลยนะ ขี่รถผ่านมาเป็นอาทิตย์แล้ว ไม่เคย ไม่เคยดูมันเลยผมเข้าใจว่าผมเนี่ยย้ายมันไปที่อื่นแล้ว ก็เลยเดินมาดูวันนี้เอ้าทำไมมันอยู่เหมือนเดิมวะ นี่ทุกท่าน ดักปลา มาลุ้นกันไม่ได้ดูประมาณอาทิตย์หนึ่ง ตัวนี้นะ มันจะมีปลาเข้าหรือเปล่าอุ้ยมีอุ้ย ปลาช่อนไม่น่าล่ะ ใช่เป็นอาทิตย์แล้วมันไม่ตาย มันยังอยู่อยู่ ไม่ได้ยามดักปลาเนี่ยเป็นอาทิตย์เลยตรงนี้ทุกท่าน ลืมมัน เข้าใจว่าย้ายไปที่อื่นแล้ว โต โอ้ดู ไซโล เออได้ปลากดตัวหนึ่งแล้วนี่ ฮะ ไม่ได้ดูมันนานมากเลยตัวนี้นะลืมนะท่าน เข้าใจว่าเจ้าของย้ายไปทางอื่นแล้ว ก็เลยไม่ได้สนใจ อ่ะมาดู อู้พอดีเลย ขนาดกำลังพอดี กิน ฮะเข้ามา โอ้ อืม สองตัวทุกท่าน <laughs> หมานเฉยเลย นี่โชคดีเมื่อกี้นะผมเดินไปดูผมเอะใจนะท่านเอ๊ะเราย้ายหรือยังเนาะตรงนี้ ก็เลยลองเดินไปดูผลปรากฏว่า มันยังอยู่นะท่าน จันยังอยู่ที่เดิมอยู่เลยยังไม่ได้ย้ายไปไหน ฮะหมาน เออสองตัวเช้านี้ นี่ สองตัวทุกท่านนี่ ปลาสองตัวปลาช่อนกับปลากดนะ พอได้กินพี่น้องเลยได้มือละโตสองโตก็โอเคอยู่ นะครับ ไปเดี๋ยวไปดูตัวถัดไป อ่ะสรุปวันนี้เราได้ปลาสองตัวนะท่าน ดูบรรยากาศพี่น้องเอ้ย อ่าได้ปลาสองตัว ปลาอยู่บ้านตอนนี้เราก็ มีหลายตัวอยู่นะท่าน เราก็เก็บไว้กิน วันละตัววันละตัว นี่ ปลาทุกท่านถ้าไปซื้อเข้านี่ นะสามสิบบาทสี่สิบห้าสิบเลยนี่ เออถ้าไปซื้อเขานะปลาธรรมชาตินี่ ห้าสิบบาทไม่อยู่นะนี่สองตัวนี่ นี่ทุกท่านเลย อ่ะโอเคได้ปลากดแล้วก็ปลาช่อนตัวหนึ่งพอได้ทำป่น ส่วนปลากดก็ย่างกิน นะ เออตอนนี้คนบ้านหิดก็หาหน่อไม้อยู่นะท่านแกงหน่อไม้นะวันนี้เมนู เออเดี๋ยวช่วงบ่ายก็จะไปงานขาวดำนะท่าน เออ เดี๋ยวดูก่อนว่าเพิ่นช่วงเช้าเนี่ยเพิ่นมีอะไรยกของยกอะไรไหม นะเดี๋ยวจะไปช่วยเพิ่นยกของ อืม อ่ะ ตอนนี้หาหน่อไม้อยู่ อยากกินอันนี้คือหน่อไม้ธรรมชาตินะท่านคืออยากกินก็คือสามารถเดินลงมาแล้วก็ เก็บได้เลยนะ เออสามารถแบบทำ กินนู่นนี่นั่นได้เลยนะหาเอาได้เลยทุกท่านเลย แต่อันนี้เป็นเป็นหน่อไม้ที่สองตายายปลูกนะทุกท่าน อืม เป็นหน่อไม้ที่สองตายายปลูกแล้วก็ใส่ปุ๋ยนะ เออช่วงฤดูฝนที่ผ่านมาก็ใส่ปุ๋ยนะทุกท่าน เออ อันนี้เป็นสองตายายเป็นคนปลูกนะ ที่อื่นเขาก็มี คลองน้ำเขาก็มีเหมือนกันที่อยู่ตรงกับที่นาของตัวเองแต่ส่วนใหญ่เขาไม่ปลูก นี่สองตายายเพิ่นปลูกเอาไว้กินนะ เออเพราะฉะนั้นนี่ ตรงนี้ไม่ได้เปิดให้ใครมาหาก็ได้นะท่านเราก็ปลูกเองเราก็ไว้หาเองนะ ก็อยู่ตรงกับที่นาของเรานะ เออ นะผู้ใดอยากกินก็ปลูกเอาพี่น้องเอ้ย ไอ้ลงนู่นหมาตัวตัวอื่นนะโน่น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 ลงโน่น เห็นไหมน่ะนั่นนั่นนั่น โน่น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  โน่นนะ อ่า อ่าโอเคเดินทางกลับทุกท่าน สวัสดีครับ
บีปืน.